สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม วันนี้ก็จะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆอีกแล้วครับผม ก็มันยังเปิดโหม่งไม่ได้นะผู้ชมไม่รู้จะอะไรยังไงปะไปเลยแล้วกัน <laughs> มันเล่นยากจริงๆนะมันเปิดโหม่งไม่ได้เนี่ยแล้วผมเป็นสไตล์ที่แบบ มันต้องเปิดโหม่งอ่ะอืม ให้เลี้ยงเฉยๆมันก็ทำได้นะแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันไม่ค่อยสะใจยังไงก็ไม่รู้นะ รุยคอสตาเนี่ยผมจะใช้เป็นคาสโน่แล้วกันยืนตรงนี้แล้วก็ โทนี่ไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะโทนี่ไม่ฟิตโทนี่ไม่ฟิตนี่จบเลยนะโอ้โหหัวทิ่มครับ เอาใครดีวะ เอ่อ ตัวโมงอ่ะไม่มีอ่ะ เอาฮาว van der sar มาลง <laughs> สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ไหม ได้ไหมมันต้องได้แหละมา เอาฮาก่อนไม่ได้ค่อยเปลี่ยนออกผมจะเอาใครดีวะ ลาลาสแล้วกันเดี๋ยวขึ้นหน้าเลย <laughs> เอาฮากับ van der sar มามันต้องได้มันต้องได้ <laughs> โอเคไป ก็ เอ่อมันมีหลายคนนะถามว่าวี่ทำยังไงกับแพทนี้ดีมันเปิดโหม่งไม่ได้อะเปิดยากเหลือเกินผมก็ยังไม่ได้คำตอบครับใจเย็นๆ <laughs> ผมว่ามันเล่นยากพอสมควรแหละ สงสัยต้องรอให้เขาปรับแพทอีกนู่นละมั้งไม่งั้นก็ เอ่อถ้าใครทำถ้าใครมีวิธีแบบขึ้นเกมแล้วก็มีวิธีเปิดแบบ มีวิธีเปิดก็แนะนำเข้ามาได้ครับ ผมก็ ผมเปิดได้แต่มันมันไม่ค่อยได้โมงอะตอนเนี้ย ต้องปรับตำแหน่งอะไรยังไงใครสามารถแนะนำได้ก็แนะนำเข้ามาหน่อยหน่อยครับจะได้แบบ เอ่อจะได้เอามาเผยแพร่กับชาวเปิดโมงทั้งหลาย <laughs> โอเค เขาคงยังจัดแผนไม่เสร็จอ้าวผมลืมไปสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามพ่อบ้านเกมเมอร์ใน YouTube นะครับ จี จี ครับ เขายังปรับแผนไม่เสร็จนะก็รอเขาก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ผมเอา van der sar มาเป็นตัวโมงนะด้วยความสูงที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด <laughs> เอาฮาไปก่อน ก็เดี๋ยวสับกับโมเดสเต้แล้วก็เอาเจอราร์ดลงมาก็ได้ครับ เพราะว่าไอ้โมเดสเต้นี่ก็เป็นตัวโมงอยู่แล้ว แต่ว่า โมงไม่ค่อยดีเท่าไหร่โมเดสเต้ แต่ช่องดีนะหาช่องดีมาก เดี๋ยวเจอกองหน้า van der sar ผม อะไรเนี่ย ยังไม่เสร็จอีกแล้วแผนนะ <coughs> ก็ เอ่อ อะไรวะ ผมจะบอกว่าอะไรวะ อ๋อ ไอตัวปีก ปีกเนี่ย ผมว่าแพทนี้ใช้ตัวที่มันเป็น ใช้ตัวที่มันมีปฏิกิริยาแล้วก็ยืนตำแหน่งดีๆ มันจะหลุดง่ายขึ้น อ่า นั่นแหละครับ ก็ผมจะใช้กาก้านะครับ นักเตะปฏิกิริยา ปิดปฏิกิริยาดีอยู่แล้ว อืม คาโชเวียก อุ้ย หลุดเลย อ่ะ โอเคครับ สวยงาม คาซาโน่ จ่ายไปที่กาก้าครับ ไม่มีคนให้ฝากบอลเลย ไป กาก้า ฝากไปที่มัสเคราโน่ครับ อ่ะ โอเค คาซาโน่ โอ้ย นิดเดียวเองอะบอลหลุดเส้นออกไป อ้าว ทำไมถึงเปลี่ยนเดรอสซี่ออก เอาใครเข้ามาแทน อาเยนร็อบเบนนะครับ ร็อบเบนสิบอยู่ เฮ้ย สายเปิดโหม่งเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย มีเจอราร์ดศูนย์หกยูด้วยฮะ โทนี่โครส เจอราร์ด อิบรา สิบเอ็ด อ่ะ มัสเคราโน ไป กาก้า ฝากบอลหนึ่งทีครับ แล้วก็ไปอย่างนี้ ตักให้เลยฮะ โอ้ย มีอยู่ แอชลีย์โค ศูนย์หก ยูเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเด้เลย มีตอเรส ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี มาแล้วครับ โทนี่โครส หักไหม หักแน่นอนนะจังหวะนี้ แล้วก็สบายครับ สบายตรงไหนเนี่ย ติด แอชลีย์โค van der sar ผมยังไม่ได้สัมผัสบอลเลยนะ โอ้ย ซ้ายโล่ง จังหวะนี้ อาราบา อ่า ยังติดอีกเหรอ สวยงามครับ ซิลโบติชใช่ไหมน่ะ โอ้โห โดนไปครับ คริสมอลลิง อี ซี โดนฮะ โดนไปจังหวะนี้ มา โมเดสเต้ ฝากบอลไปที่ อ่ะ ลูฟิโก้ วิ่ง จังหวะนี้กระชากไปครับ กระชาก หลุดไหม หลุดอ่ะ โอ้โห โหด อ่ะ โยนเข้ามา van der sar โมงฮะ เรียบร้อยครับผม Edwin van der sar ครับ นี่ นี่กังนำสไตล์ โอ้โห นาซาโหดจริง นาซา นาซา โหม่งย้อนทางนะเมื่อกี้ <laughs> มีความฮา มีความฮา อย่างนี้มันเอาใครมาโหม่งก็ได้นี่ว่าขอแต่ให้สูงๆก็พอแล้วมั้ง ปีเตอร์เคราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมใช้เคราแล้วผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย โอ้ย เกือบไปครับ ดีนะเป็นบุฟฟอน ถ้าเป็น van der sar แล้วเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะซิโบติชเสียบสกัดไว้ก่อน มาทาอุส เอ้า ไม่มีคนแล้วผมส่งให้ใคร เวรกรรม มา เขาสไตล์เคาะบอลไปเรื่อยๆนะ ผมนี่สไตล์วิ่งไล่ อ่ะ จ่ายไป ไปที่กาก้าครับ ฝากไครโชเวียก แล้วทำไมวิ่งหุบเข้าไปข้างในอย่างนั้นกาก้า เอา เอา กระชากมาอีกสักทีนึง แล้วก็มาให้เขาดัก จาน เออ นึกว่าจานจะไม่เป่าอีกแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะโดนตีเสมอช่วงเนี่ย ช่วงทดเวลา มา เอามาใหม่ โมเรสเต้ ฝากไปกาก้า ฝากมาที่ลุยฟิโก้ แล้วผมก็เสียบอลอีกแล้ว ไครโชเวียกขายาวครับ แต่ว่า เฟอร์นันโด ตอเรส ลุกขึ้นก่อน เกือบพลาดครับซิโบติช จ่ายไปที่ลุยฟิโก้ครับ แล้วก็กาก้าวิ่งทำทางไปอย่างนั้น เอาฝากก่อนคาสโน จ่ายไปติดอีกทีนึงไครโชเวียกไปกาก้า โอ้ยเอาไม่อยู่ แอชลีย์โค แข็งปักเลยฮะ เพิ่งเคยเจอ ร็อบเบน ซิลโบติช อ่ะ จ่ายไป โดนอีกแล้วครับ จ่ายไป มัสเคราโน ออกฮะ จังหวะนี้ แอชลีย์โค ทุ่มไปที่เฟอร์นันโด ตอเรส อันตูโร วิดาว อีซี ไม่มีอ่ะ ทำไมไม่ออกไปปัดเลยอ่ะ เอา มัสเทอุส ไปที่โมเดสเต้ครับ มาที่กาก้า ฝากอีกสักทีนึง โอ้โห ดึงบอลไว้ไม่ได้ครับ มัสเคราโน ไม่ทันครับ กลิ้งไปละ กาก้า อ่ะ โมงทิ้งไป จังหวะนี้ อื้อหือ อันตรายครับ อ่ะ นึกว่าเข้า <laughs> โอ้ย ตอเรสทำออกไปนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ ผมนึกว่าเข้าไปแล้ว หลุดตำแหน่งอ่ะ อืม เขาจะพลิกไหม โอเค ไปครับ มาสเคราโน เออ เล่นแบ็คขวาดีแฮะ ไปกาก้า ไปวิ่ง วิ่งกาก้าวิ่ง จังหวะนี้นาซาอยู่ไหน นาซาเข้าเขตโทษแล้ว แล้วก็ <laughs> ไม่ได้มง fake shot หนึ่งที่ไม่ได้ครับ ไม่ fake เลยฮะ เอาจ่ายมาที่คราชเวียก ไปที่โมเดสเต้ไม่ถึงครับ แล้วก็จังหวะนี้รามอสปักหลักโมงได้ครับ โมเดสเต้ โอ้ยตรงนั้นหลุด เป็นแผงเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็ยิงเสาไกลครับเรียบร้อยครับผม ริคาโดกาก้าครับ ออกนำไปแล้วฮะสองประตูต่อหนึ่งครับผม ก็เกมมันตึงๆนะ เปิดก็ไม่ได้ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด นาทีแล้วจังหวะนี้ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เขาเป็นสายใจเย็นนะ เท่าที่ดูเนี่ยเขาเคาะบอลไปเคาะบอลมา โอเค โมเดสเต้ ฝาก แล้วก็ตักไป จังหวะนี้ นาซา นาซาเข้าแล้ว นาซาเข้าเขตโทษแล้ว โอ้โห ติด ผมน่าจะฝากให้กาก้านะเมื่อกี้ มา ไครโชเวียก โอ้ย หลุดตำแหน่ง วิ่ง วิ่ง ไครโชเวียก วิ่ง มัสเคราโน อีกแล้วครับ โอ้ย จับมายืนแบ็คขวาดีมากเลยอะ ไปกาก้า ทะลุช่องไปแล้ว ไม่ทันครับ โดนแอชลีย์โค เฮ้ย ซิลโบติช ทำไมทำอย่างนั้น ไครโชเวียกเสียบครับ นั่นแหละฮะ ตัดไปอย่างนั้นเลย ผมเสียบโดนบอลอาจารย์ ไม่ฟาวเฉยเลย มา เขาจะยิงยังไงครับ ดูท่าเหมือนจะยิงนะ มุมนี้แหละ หลุยส์ฟิโก้ ยืนเฝ้าไว้ เอาอีกแล้ว หลุยส์ฟิโก้ เฝ้าไว้ เขาเขี่ยให้กันแน่เลย อ่า โอเค บุฟฟอน ผมรับได้ครับ ไม่มีตัวให้จ่ายเลยอะ เอา ขว้างไป โอเคครับ ก็จบ เก้าสิบ นาทีชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ได้จาก Edwin van der sar ลูกหนึ่ง แล้วก็กาก้าอีกลูกหนึ่ง อ่ะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็คลิปนี้คงต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ้านผมฝนตกละ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ